ไม่ต้องเกี่ยวขา
ก็เกี่ยวได้ไม่เป็นไรไม่โป๊ชอบคนเซ็กซี่ไม่ใช่หรอ
ทำไม ไม่มันโป๊มันออกกล้อง
เซ็กซี่ It's called sexy you like it
เทียเนี้ยทุเรศไม่นี่ทุเรศกว่าแปะบาร์อีก
เขาไม่เห็นอยู่แล้ว
จะไม่เห็นได้ยังใส่กระโปรงขนาดนั้น
อ่ะหนูต้องอยู่อย่างนี้ไง
เป็นสาวเป็นแซ่ไม่เอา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 
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนท่าไม่เอาดีกว่า
เลขอะไรเลขอะไร
เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นสุดฮอตที่แฟนๆ คอยเชียร์และให้กำลังใจกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมสำหรับคู่ของอิงฟ้าวราหะและสาวชาล็อตออสตินนะคะ คู่จิ้นสายนางงามที่แรงไม่มีตก และยังคงครองตำแหน่งหนึ่งในคู่จิ้นเบอร์ต้นๆ ของเมืองไทยแบบสวยๆ เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะไม่ว่าทั้งคู่นะคะจะขึ้นเวทีไหนออกอีเวนต์อะไร หรือแม้แต่ไลฟ์คุยกันเล่นๆนะคะ โมเมนต์ของทั้งคู่ก็สามารถทำให้แฟนคลับเนี่ยใจละลายได้ทุกครั้งเลยค่ะ เคมีที่ลงล็อกนะคะ ความอยู่ด้วยกันแล้วมันดูแบบธรรมชาติมากๆนะคะทำให้อิงฟ้าชาล็อตเนี่ยยังเป็นคู่ที่ใครๆก็พูดถึงไม่หยุดจริงๆค่ะ และล่าสุดนะคะ คุณผู้ชมค่ะเราพบคนขี้หวงหนึ่งอัตราค่ะ แบบเต็มๆบนไลฟ์สดเลยค่ะ เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นนะคะ เมื่อทีมงานเนี่ยให้ทั้งคู่ทำท่าตามรูปโจทย์ที่ได้รับนะคะ ซึ่งท่านั้นเนี่ยต้องมีการเกี่ยวขากันเล็กน้อยค่ะ แต่ประเด็นคือสาวชาล็อตเนี่ยดันใส่กระโปรงอยู่ค่ะ ทางทีมงานนะคะก็เลยบอกว่าไม่ต้องเกี่ยวขาตามรูปก็ได้ค่ะ แต่สาวชาล็อตนะคะ ก็ตอบกลับไปประมาณว่า ก็เกี่ยวได้ไม่เป็นไรไม่โป๊พร้อมหันไปที่อิงฟ้านะคะ แล้วก็บอกว่าชอบคนเซ็กซี่ไม่ใช่หรอ โอ้โห ฟังคำนี้เท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ คนที่หน้าเริ่มตึงเบาๆเลยเนี่ยก็คือสาวอิงฟ้าค่ะ เพราะอิงฟ้าก็รีบแย้งทันทีว่าไม่ได้ไม่ได้มันโป๊ออกกล้องอยู่ และสาวชาล็อตนะคะ ก็ได้ตอบกลับไปประมาณว่าเขาไม่เห็นอยู่แล้ว แล้วก็เป็นช็อตที่สาวชาล็อตนะคะ feel เถียงขัดใจสาวอิงฟ้าเบาๆค่ะ แบบน่ารักมากนะคะ ส่วนสาวอิงฟ้าเนี่ยก็คือโหมดป้องกันเต็มกำลังทันทีค่ะ จนสุดท้ายนะคะ สาวอิงฟ้าก็เริ่มเสียงจริงจังขึ้นหน่อยพร้อมคำพูดที่แฟนคลับฟังแล้วยิ้มแก้มแตกเลยค่ะว่า เป็นสาวเป็นแซ่ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนท่า โอ้โห คนหวงค่ะ เขาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ น่ารักจนคนดูตั้งสติกันไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ และถึงจะเป็นโมเมนต์สั้นๆในไลฟ์นะคะ แต่ก็เต็มไปด้วยความเคมีเคใจความห่วงใยที่เข้ากันแบบธรรมชาติสุดๆของทั้งคู่ค่ะ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลนะคะ ที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยทั้งอิงฟ้าชาล็อตยังคงเป็นคู่จิ้นอันดับต้นๆที่แฟนๆเอ็นดูมากที่สุดค่ะคุณผู้ชม ซึ่งแฟนๆก็ได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ประมาณว่าเขามาขายของหรือมาเถียงกันแต่ดูไปเรื่อยๆ อ๋อเขาห่วงกันไปมาอยู่อย่างนั้น พร้อมยังบอกอีกค่ะว่าเวลารักใครก็หึงหวงแบบนี้ละค่ะ ต้องเห็นใจ และแฟนๆก็ยังบอกอีกค่ะว่าวิธีการขายของอิงล็อต real สุดๆ พร้อมทั้งบอกว่าเนี่ยสังคมตายายตีกันสดๆ แฟนๆยังแซวไม่จบนะคะ และยังบอกว่าแม่เอาคืน และบอกว่าขี้ห่วงพอกันค่ะคุณผู้ชม คู่ของอิงฟ้าชาล็อตนะคะ ก็คือไม่ต้องทำอะไรใหญ่โตไม่ต้องพูดคำหวานออกสื่อนะคะ แฟนๆเนี่ยก็พร้อมขึ้นเรือกันแบบไม่ต้องคิดลงเลยค่ะ และดูจากโมเมนต์นี้แล้วเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าคู่จิ้นคู่นี้ยังฮอตยังมีของและยังมีช็อตให้แฟนๆได้ฟินกันอีกยาวๆแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ต้องเกี่ยวขา
ก็เกี่ยวได้ไม่เป็นไร
มันทำไม
ไม่โป๊ชอบคนเซ็กซี่ไม่ใช่หรอ
ไม่มันโป๊มันออกกล้อง
เซ็กซี่ It's called sexy you like it
เทียเนี้ยทุเรศไม่นี่ทุเรศกว่าแปะบาร์อีก
เขาไม่เห็นอยู่แล้ว
จะไม่เห็นได้ยังใส่กระโปรงขนาดนั้น
อ่ะหนูต้องอยู่อย่างนี้ไง
เป็นสาวเป็นแซ่ไม่เอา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 
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนท่าไม่เอาดีกว่า
อ่ะเลขอะไรเลขอะไร